ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมเนี่ยจะได้มีแรงฮึดทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ขอบคุณครับ ยังไม่สายเกินไปที่จะยกเลิกการหมั้นในตอนนี้ ยกเลิกการหมั้น ถ้าข้าฟังไม่ผิดหัวข้อที่พวกเขากำลังพูดถึงกัน คงจะเป็นอีเวนต์ยุติการแต่งงานในตำนานงั้นสินะ การยกเลิกการแต่งงานแบบนี้สร้างอัจฉริยะผู้ท้าทายสวรรค์มานับไม่ถ้วนแล้ว ศิษย์น้องเล็กเอี้ยนหลัน ผู้นั่นใช่เสี่ยวเอี้ยน ผู้เป็นอัจฉริยะด้านการบ่มเพาะใช่หรือไม่ ยายตอนนี้เขาได้กลายเป็นขยะไปเสียแล้วล่ะ มีคนนอกอยู่ที่นี่หยุดพูดเรื่องนี้กันก่อน เขาก็แค่ชาวบ้านทั่วไป ข้าใช้การสื่อสารด้วยปราณ เขาจะได้ยินได้อย่างไร เมื่อก่อนเคยเป็นอัจฉริยะตอนนี้เป็นขยะ และคู่หมั้นของเขากำลังจะยุติการแต่งงาน และทำให้เขาขายหน้า นี่มันสูตรสำเร็จของพระเอกนิยายแฟนตาซีชัดๆ ข้ามีทักษะการบ่มเพาะข้าได้ยินนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะหรือขี้แพ้ ข้า ก็ยังต้องยุติการแต่งงานครั้งนี้ แม้แต่ปู่ของข้าก็ยังบังคับให้ข้าแต่งงานกับคนที่ข้าไม่เคยเห็นหน้า เยี่ยมเลยสาวน้อยทำต่อไป กดดันข้าเข้าไปอีก กดดันเข้าไปอีก ยุติการแต่งงานให้ได้นะ ข้าตั้งความหวังไว้กับเจ้าสูง เดี๋ยวนะ ถ้านางไปยุติการหมั้น การแต่งงานตอนนี้ พระเอกก็จะพลิกโชคชะตาเลยนะสิ ถ้าพระเอกชิงพลิกโชคชะตาก่อน ข้าก็เสียโอกาสไปนะสิ บ้าเอ้ย ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพร้อมกันด้วย ถ้ามู่หลงเอียนหลันไปยกเลิกการแต่งงาน เขาจะถูกบังคับให้ใช้พลังงานอย่างเต็มที่ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะค่อย ช่วยชายแก่อายุประมาณ ชายแก่อยู่ ประมาณอาจารย์พระเอกในเรื่อง อะไรแหละ ไม่ก็อาจจะได้ไอเทมโหดระดับพระเจ้ามาครอบครอง หรือบางทีก็อาจจะเป็นระดับตำนาน ที่สืบทอดมาในครอบครัว ข้าต้องเป็นคนที่ไปแทนพวกนั้น จะปล่อยให้ลูกศิษย์ของตัวเองไปได้ยังไง แต่เรื่องของเสี่ยวปูเตี้ยนยังไม่จบเลย ข้าจะเอายังไงดี การแต่งงานนี้ต้องถูกยกเลิก แต่จะให้เกิดตอนนี้ไม่ได้ ประเดี๋ยวก่อน ท่านปรมาจารย์ทั้งสาม ท่านเป็นคนของสำนักกระบี่สวรรค์ในตำนานใช่หรือไม่ ใช่ เจ้าต้องการอะไร มีปีศาจปรากฏขึ้นในหมู่บ้านของข้า ได้โปรดช่วยกำจัดมันด้วย ทุกคนในหมู่บ้านจะขอบคุณมาก ได้โปรด ข้าเห็นด้วยตาตัวเอง ต้นท้อเก่าแก่ในหมู่บ้านเคยถูกฟ้าผ่ากลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว แต่มันงอกขึ้นมาใหม่ แถมยังเบ่งบานอีก ช้าก่อน ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะที่ต้นไม้จะคืนชีพในฤดูใบไม้ผลิ ใช่ ท่านกล่าวถูกต้อง แต่ต้นไม้นี้มันฆ่าคนได้ และมันฆ่าไปเยอะแล้วด้วย บอกข้ามาต้นท้อนั่นฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว เหมือนกับว่าต้นไม้ปีศาจนั่นถูกฟ้าผ่าต่อตรงหน้าของหมู่บ้าน วิธีที่มันใช้คือ ผู้โสเย่เราเข้าไปหรือไม่ มิฉะนั้นต้นท้อปีศาจคงต้องฆ่าคนมากกว่านี้แน่ ตามที่ชายคนนี้เล่ามา ปีศาจต้นไม้นั่นน่าจะมีแกนอสูร ดังนั้นมันสมควรถูกฆ่า การทำลายความชั่วร้ายและผดุงความยุติธรรมคือหน้าที่ของผู้บ่มเพาะของสำนักกระบี่สายฟ้าอยู่แล้ว หนุ่มน้อยนำทางสิ ท่านปรมาจารย์ทั้งสามเชิญครับ พวกเจ้าทั้งสามมาผิดเวลาแล้วเหรอ ในฐานะที่พวกเจ้าเป็นปฏิปักษ์กับศิษย์คนที่สองของข้า ถ้าข้าไม่แข่งพวกเจ้าไว้แล้วใครจะแล้วให้ข้าแย่งกับใคร เพ้นผ่านไปด้วยดี นี่คือคนจากหมู่บ้านหมาป่าที่โจมตีเรา เราจึงต้องเก็บกวาด เราอยู่ที่หมู่บ้านศิลา ช่วยด้วย ต้นท้อเซียนเริ่มฆ่าคนแล้ว หนีเร็ว เจ้านี่เริ่มฆ่าคนต่อแล้วหรือ ไม่ เราต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้ หรือว่าเราควรเข้าไปช่วยหัวหน้าหมู่บ้านและเสี่ยวปูเตี้ยน จากนั้นค่อยอธิบายเอา ต้นท้อเซียนฆ่าทุกคนแล้ว ขี้ขลาด ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว จะไม่ปล่อยให้มารทำร้ายผู้คนเด็ดขาด ข้ามาเพื่อกำราบเจ้า ผู้โซเย่ถอยไป พวกเจ้าสู้ต้นไม้ปีศาจนี้ไม่ได้หรอก ไป แน่ใจแล้วต้นไม้ปีศาจเก่าแก่นั่นมีพลังอยู่ที่ขั้นก่อรากฐาน โชคดีที่ข้าหลอกพวกเขามาที่นี่ได้ ไม่เช่นนั้นข้าจะต้องมีปัญหาใหญ่แน่ๆ ตราบใดที่พวกมันแพ้ทั้งคู่ข้าก็มีโอกาสใช้ประโยชน์จากพวกมันได้ รวมตัว กระจาย รูปแบบสังหาร นี่คือพลังผู้บ่มเพาะขั้นรากฐานงั้นหรือ อย่างที่หวังพลังนั่นช่างน่ากลัวจริงๆ สำนักกระบี่สวรรค์ปราบต้นท้อสวรรค์ลงได้แล้ว ยอดเลย พวกเราปลอดภัยแล้ว รวบรวม อย่า มีบางสิ่งไม่ถูกต้อง ต้นไม้ปีศาจไม่น่าจะอ่อนแอขนาดนั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อแกมีดีแค่นี้เองงั้นหรือ ต้นไม้ปีศาจแข็งแกร่งอย่างที่ข้าคิดเอาไว้ ผู้โซเย่ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม รีบหนีเร็ว ต้นไม้ปีศาจนั่นยังไม่ตาย เราสู้มันไม่ได้ หนี หนีเร็ว นี่มันออร่ามารสีแดงที่ปกคลุมต้นไม้กำลังหายไป ดูเหมือนว่าต้นไม้ปีศาจเองก็ได้รับบาดเจ็บมากเช่นกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่แหละโอกาสของข้า สิ่งนี้ใช้พลังปราณไปมากก็จริง แต่ไม่ได้ไกลจากที่คิดไว้นัก ปราณของข้ากำลังจะหมดลงแล้ว จริงด้วยข้าจะมีจกจันทาหยก หยกจันทาหยกจันทาอัศนีสวรรค์อยู่นี่นะ โอ้ พลังมันเปี่ยมล้นอย่างที่คิดไว้ ตายซะไอ้ต้นไม้โง่